ก็เราต้องขอบคุณอาจารย์ส้มนะสำหรับการร่วมรับใช้กับเรามาเป็นระยะเวลานานนะตั้งแต่เป็นอย่างที่เราบอกไว้ว่าตั้งแต่เป็นนักศึกษามาฝึกงานกับเราตอนนั้นสถานภาพเป็นน้องส้มเราเรียกน้องส้มน้องส้มนะวันหนึ่งเรียนจบ นะเรียนจบแล้วก็ได้มารับใช้กับเราก็เลื่อนฐานะจากน้องส้มก็เป็นอาจารย์ส้มแล้วเป็นอาจารย์โฉมฤดี อีกสักพักหนึ่งรับใช้ไปก็มีการ ตามกฎของสภาต้องไปสอบครูศาสนาก็ไปสอบครูศาสนาก็ได้เป็นครูศาสนาโฉมฤดีก็เลื่อนมาเรื่อยๆเนาะจนตอนนี้สุดท้ายตอนนี้จะ เหมือนจะปลดทุกตำแหน่งจะไปเป็นคุณนายส้มแล้วตอนนี้นะจะเป็นคุณนายอยู่ที่เยอรมันนะคะก็โอเคในวันนี้นะคะคริสตจักรเองก็ ยินดีมากๆสำหรับการเติบโตของเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่คิดว่าด้วยจิตวิญญาณของการเป็นผู้รับใช้อาจารย์ส้มอยู่ที่ไหนท่านก็คงไปเลี้ยงดูฟูมฟักลูกแกะของท่านที่นั่นด้วยนะคะ คิวจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวลำดับแรกเนี่ยจะเป็นสตรีก่อนนะเป็นคณะสตรีก่อนแล้วเราจะต่อด้วยคณะอนุชน แล้วก็จะต่อด้วยละวี แล้วก็จะต่อด้วยประธานมัคคนายกแล้วก็มัคคนายก แล้วก็จะเป็นตัวอาจารย์ส้มที่จะกล่าวเลยสักอย่างหนึ่งและสุดท้ายจะเป็นอาจารย์นิเวศที่เป็นสบของเราที่บอกแบบนี้เนี่ยเพื่อแต่ละกลุ่มจะได้เตรียมตัวกันได้ ของเราก็จะทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเพราะเป็นสตรีเนี่ย ในฐานะที่ดิฉันเป็นประธานสตรีก็จะกล่าวเล็กน้อยเกี่ยวกับอาจารย์ส้มแล้วก็จะมีการมอบของขวัญให้กับอาจารย์ส้มแล้วก็จะขอเชิญสตรีที่อยู่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปเลยแล้วอาจารย์ส้มก็ไปนั่งอาจารย์ส้มไม่พูดแค่ครั้งเดียวนะไม่ต้องพูดทุกกลุ่มพูดทีเดียวจะได้ง่ายๆเนาะขอเป็นแบบนั้นเพื่อความกระชับทุกคนจะได้เตรียมตัวถูกเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มต้นจากสตรีก่อนนะ อันนี้ความในใจของตัวเองต้องขออภัยตัวเองด้วยวันนี้ตอนเช้าเจอกันหลายคนบอกว่าเจ๊หน่องทำไมอยู่ดีๆวันนี้เจ๊หน่องก็วัยรุ่นซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยใส่กระโปรงสวยงามตลอดพออาทิตย์นี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะต้องมาเป็นคนนำรายการขออภัยถ้าดูแล้วรู้สึกว่าจะไม่เหมาะสมอะไรก็ต้องขออภัยเพราะว่าจริงๆควรจะแต่งตัวให้สุภาพแต่ว่าไม่รู้ตัวล่วงหน้านะก็ขอนำอย่างนี้ก็ในฐานะที่เราเป็นประธานสตรีนะคะกับอาจารย์ส้มเองเนี่ยถึงแม้ว่าอาจารย์ส้มเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนที่ดูแลคณะสตรีโดยตรง แต่ตัวท่านเองเนี่ยก็เป็นคนเป็นที่ปรึกษาของสตรีหลายท่านนะสตรีหลายคนเนี่ยเวลาเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้รับใช้ที่เป็นผู้หญิงนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างบางอย่างก็จะไปโทรปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากอาจารย์ส้มตลอดนะคะส่วนในตัวของดิฉันเองที่เป็นประธานสตรีเองเนี่ยเวลาเรามีกิจกรรมอาจจะมีการเชิญคณะสตรีอย่างตลาดภูมาหรือตัวดิฉันเองออกมีโอกาสได้ออกไปรับใช้ในฐานะที่เป็นกรรมการของสตรีเขต13เองเนี่ยก็มักจะถูกไหว้วานให้อยู่ในส่วนของการนำสันทนาการก็จะมาปรึกษาอาจารย์ส้มตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งห่างกันเลยอาจารย์ส้มก็จะช่วยเราสตรีเวลามีกิจกรรมอะไรที่เราจะขอความช่วยเหลือก็จะช่วยเหลือตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกขอบคุณ นะขอเป็นตัวแทนที่จะขอบคุณอาจารย์ส้มในการที่รับใช้ร่วมกับสตรีมาโดยตลอดแล้วก็ ขอเป็นตัวแทนในการที่จะขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรอาจารย์ส้มในการดำเนินชีวิตต่อไปไม่ว่าในฐานะที่เราจะไปสร้างครอบครัวใหม่ก็จะเป็นครอบครัวแห่งพระพรรวมทั้งคุณว่าต้องบอกว่าที่คุณสามีด้วยนะคะก็จะเป็นพระพรจะเป็นคู่พระพรที่จะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ชีวิตเติบโตขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พระเจ้าจะดูแลแล้วก็ ค้ำชูครอบครัวนี้ตลอดไปนะคะขอเป็นอย่างนั้นแล้วก็ในเวลานี้นะคะดิฉันจะขอเรียนเชิญสตรีอาวุโสของดิฉันนะคะอาม่านิดค่ะแล้วก็สตรีทุกท่านมายืนรอเลยค่ะเชิญเลยค่ะเนื่องจากคนเราไม่เยอะ ปูมาเลยปูเป็นน้องใหม่สตรีมาเลยค่ะ อ้อยมาด้วยได้นะคะขอสตรีทุกท่านมายืนตรงนี้เลยค่ะเราจะถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์ส้มเดี๋ยวเชิญอาจารย์ส้มแต่ว่าเดี๋ยวเชิญสตรีอาวุโสของเรามอบของขวัญเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยจากสตรีนะคะเป็นของที่ระลึกที่เราจะมอบให้กับอาจารย์ส้มนะคะขอสตรีทุกท่านมาข้างหน้าเลยค่ะจะได้ไม่เสียเวลานะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคณะอื่นต่อไปด้วยนะคะ อาม่า เชิญอาจารย์ส้มเลยค่ะ ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะขอสตรีถ่ายรูป มาทางนี้มาตรงกลางตรงกลางเลยขอทุกคณะเลยถ่ายรูปทีเดียวเอายืน มาทางนี้เลยย้ายพวกค่ะย้ายฝั่งย้ายมาค่ะ มาเลยอย่าช้าค่ะเร็วนิดนึงเอามา มาอีก
มองกล้องเห็นนะยืนมองกล้องเห็น
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นคณะระวีนะคณะอนุชนค่ะเชิญอนุชนได้เลยค่ะจะกล่าวอะไรกับอาจารย์ส้มเชิญเลยค่ะ อนุชนค่ะขอเป็นอนุชนกับตัวแทนอนุชนได้เลยค่ะ อนุชนก็มาเตรียมรอยืนเป็นกำแพงข้างหลังได้เลยค่ะเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะเชิญเลยค่ะ
อีหน่องอีหน่องครับ
ครับ ก็ ในฐานะประธานอนุชนปีนี้นะครับก็เป็นตัวแทน กล่าว อะไรก็ได้สำหรับพี่ <laughs> ครับก็ แน่นอนครับสำหรับเราอนุชนทุกคนครับก็เป็นที่น่า เขาเรียกว่าอะไรคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ตั้งแต่ที่เราเป็นระวีกันตอนนี้ก็ โตเป็นอนุชนกันหมดแล้วนะครับก็ เชื่อว่า เราอนุชนทุกๆคนก็คงมีความในใจที่จะ คล้ายคลึงกันที่จะเหมือนกันที่อยากจะขอบคุณพี่ส้มที่คอยช่วยดูแลพวกเราให้เติบโตมาอย่างดีครับเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ยังอยู่ในทางของพระเจ้าได้อยู่ ก็ ในเวลาหลังจากนี้ ก็เชื่อว่าเป็นช่วงที่พี่ส้มจะได้เติบโต ขึ้นไปอีก ระดับหนึ่งของชีวิตละแล้วก็เชื่อว่ายังไง พระเจ้าก็จะอยู่กับพี่ส้มเสมอครับแล้วไม่ว่าพี่ส้มไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นแสงสว่างท่ามกลาง ที่นั่นอย่างแน่นอนครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่ ให้ เรา ได้มาเจอกันในทุกๆคนทั้งน้องๆทุกคนแล้วก็พี่ส้มที่มาใช้เวลาดีๆร่วมกันครับแล้วก็ เป็นพระพรซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้กับพี่ส้มนะครับผม ตัวแทนอนุชน อ๋อ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นของคณะละวีค่ะเชิญตัวแทนของละวีได้เลยค่ะ
ก็ เดี๋ยวนะสำหรับเราวีนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับส้มนะคะเพราะว่า เราก็รอ พูดแล้วตื้นตันก่อนเราก็รอคอยคนแบบนี้มาตั้งนาน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จัดเตรียมน้องส้มที่ดูแลเด็กแล้วก็ส้มก็เอาเด็กเด็กๆอยู่ครูเราวีแทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครูส้มจัดการหมดเลยก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ อยากให้ส้มที่ รักษาสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างเนี้ย ไปใช้ต่อในที่อื่นๆนะคะเพื่อให้เด็กๆหลายๆคนได้รู้จักกับพระเจ้านะคะก็ ตื้นตันแล้วก็ตัวเองก็รู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณพระเจ้าที่ มีคุณส้มอยู่ในคริสตจักรของเรานะคะขอบคุณค่ะ คุณส้มมา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นจากคณะมัคคนายกนะคะขอเรียนเชิญมัคคนายกทุกท่านข้างหน้าด้วยนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญประธานมัคคนายกนะคะมัคคนายกสมชายที่จะเป็น คนที่กล่าวนะคะ เชิญตรงนี้ค่ะขอมัคคนายกทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ออกมาด้วยนะคะมัคคนายกไพบูลย์แล้วก็ มัคคนายกนภารัตน์ไม่รู้อยู่ตรงไหนเฮียไมค์ตรงนี้เลยค่ะไมค์ตรงนี้เลย ตรงนี้มีใครอื่นอีกที่มัคคนายกขอเชิญข้างหน้าเลยนะคะมัคคนายก พี่ละอองไปไหนแล้วเนี่ย หัวช่วยรบกวนตามพี่ละอองกับนภารัตน์ด้วยเฮียกล่าวด้วยเลยค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับทุกอย่างเขามีวาระใช่ไหมครับทุกอย่างก็จะมีวาระนะครับเมื่อ มันจะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็จะแตกกิ่งก้านสาขาไปก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับเราเชื่อว่าทุกอย่างพระเจ้าก็มีแผนการขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ส้มนะ ที่อยู่ท่ามกลางเรากี่ปีพี่น้องจำได้ไหมครับกี่ปีแล้ว จำได้ไหมครับกี่ปีแล้ว ตั้งแต่ปีไหนปีเท่าไหร่ที่อาจารย์ส้มเข้ามา 2553ใช่ไหมประมาณนั้น53 54นะครับจริงๆนะครับนอกเรื่องนิดนึงผมจำได้เพราะว่าพี่น้องจำได้ปี 2554 กรุงเทพน้ำท่วมใหญ่ ใช่ไหมครับน้ำท่วมใหญ่แล้วที่บ้านผมเนี่ยที่รังสิตเนี่ยโดนน้ำไปครึ่งอก อยู่ไม่ได้ต้องออกมาพอน้ำแห้งนะครับคนหนึ่งที่ไปทำความสะอาดก็คืออาจารย์ส้มนี่แหละ <laughs> นะครับไปช่วยนะครับกับอาจารย์นี้อีกคนหนึ่งนะครับสองผู้ใช้ก็ไปช่วยผมล้างบ้านนะครับว่ามีความประทับใจนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ส้มนะครับที่อยู่ท่ามกลางเรานะครับเป็นเวลาที่10 กว่าปีนะครับ11 12 ปีที่อยู่ท่ามกลางเรานะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนคงได้เห็นงานหลายๆอย่างในคริสตจักรนะครับอาจารย์ส้มก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับได้ทำรับใช้พระเจ้าอาจารย์นิเวศก็ทำส่วนหนึ่งขณะเดียวกันในคริสตจักรอีกส่วนหนึ่งสิ่งชัดเจนสุดก็คืองานละวี นะครับเราเห็นละวีพี่น้องเห็นนะครับอนุชนเหล่านี้ ที่เล่นดนตรีเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นก็คือเด็กๆเล็กๆที่อาจารย์ส้มดูแล สอนนะครับสอนฝึกมาใช่ไหมครับจนเด็กเหล่านี้พัฒนาขึ้นมาเป็นอนุชนแล้วก็มารับใช้ มาฝึกนะครับทำให้ไม่แปลกใจที่อนุชนรักเขานะครับเพราะว่าอาจารย์ส้มมีส่วนในชีวิตของเขามากมายนะครับตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาจนทุกวันนี้เชื่อว่า ความผูกพันเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้หรอกแม้อาจารย์ส้มจะจากไปหรือไปไม่ได้จากไป ไปสร้างครอบครัวใหม่ไปเริ่มต้นในการรับใช้พระเจ้าใหม่หรือยังไงท่านก็อยู่ท่ามกลางเราอยู่ที่นี่นะครับเชื่อว่าความผูกพันนี้เป็นความรักที่ มันอยู่ข้างในนะครับ จริงๆแล้วส่วนหนึ่งนะครับอาจารย์ส้มเนี่ย เขาเมื่อผมรู้จักครั้งแรกเนี่ยก็ถามว่ามาจากไหน มาจากที่ขอนแก่นมาจากบ้านไผ่แล้วก็ถามไปปั๊บจริงๆแล้วอาจารย์ที่ดูแลส้มมาตอนเด็กๆเนี่ยก็คืออาจารย์ที่ดูแลผมเหมือนกัน นะครับก็อยู่ในสาย สายทางเดียวกันนะครับทำให้เขาก็เหมือนลูกสาวคนหนึ่งนะครับและเมื่อวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับว่าโอเคเมื่อถึงเวลาที่ก็จะเติบโตขึ้นนะครับก้าวไปขั้นหนึ่งในชีวิตเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับก็ในนั้นอยู่ที่นี่แล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับทอมด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่อยู่ อะไรอะอยู่ท่ามกลางเราเข้ามาในช่วงโควิดใช่ไหมครับเข้ามาที่นี่นะครับแล้วก็ได้รู้จักและรับใช้เราเชื่อว่าพระเจ้าจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมทุกอย่างที่ไม่คาดฝัน ที่ไม่คาดคิดแต่พระเจ้ามีแผนการนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ส้ม นะครับที่อยู่ท่ามกลางเราแล้วก็เป็นพระพรนะครับผมเชื่อว่าเป็นพระพรจริงๆอยากให้ท่านอยู่ต่อแหละ นะครับอยากให้ท่านอยู่ต่อถ้าท่านอยู่ต่อเราก็ยินดีแต่ถ้าท่านไม่อยู่ต่อเราก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าหลายคนออกไปแล้วเกิดผลนะครับผมเชื่อว่าทุกคนออกจากที่ไปสามารถเกิดผลได้มากมายรับใช้พระเจ้าได้เขายังมีพี่น้องกันเจอกันก็ทักทายกันแต่ในเวลานี้ก็เสียใจนะ <laughs> เสียใจที่ท่านจากเราไปแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าเชื่อว่าจะเป็นพระพรอีกหลายหลายอย่างนะครับเราเชื่อว่าจะมีอะไรดังเข้ามาในคริสตจักรของเราแล้วก็อาจารย์ส้มก็จะอยู่ท่ามกลางพวกเราด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้ไปไหนหรอกเนาะใช่ไหม อยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับในนามคริสตจักรเอกชัยนะแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ส้มนะครับที่รับใช้ท่ามกลางเราแล้วก็เป็นพระพรกับพวกเรานะครับให้เราหลายคนได้รับพระพรและพนุนใจและประชูใจมากมายขอบคุณมากนะครับในนามคริสตจักรใช่โอเค
เดี๋ยวเชิญทั้งทอมด้วยค่ะ
เชิญ โอเคถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปกันโอเคครับในนามคริสตจักรเอกชัยนะครับเราก็จะมีของขวัญนะครับสำหรับอาจารย์ส้มนะครับแล้วก็ในการที่ออกไปเริ่มต้นใหม่หลายๆอย่างนะครับเชื่อว่าเป็นนิดเล็กน้อยๆสำหรับคริสตจักรเอกชัยที่มอบอาจารย์ส้มนะครับโอเค นะครับก็มาโอเค โอเคครับเจ้าพร
โอเคนะคะก็เดี๋ยวอาจารย์ส้มอย่าเพิ่งไปตอนนี้ก็ถึงเวลาของอาจารย์ส้มแต่ต้องห้ามร้องไห้นะพูดและห้ามสะอึกสะอื้นแล้วก็อยากจะให้เวลานี้กับอาจารย์ส้มเนาะได้กล่าวถึงพวกเราทุกคนบ้างนะคะว่าเป็นมีความรู้สึกยังไงกับพวกเราเอกชัยนะคะเชิญค่ะอาจารย์
ลูกสาว
ค่ะก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะจริงๆก็ไม่ได้อยากร้องไห้นะคะแต่ว่า เพราะว่ายังอยู่อีกหลายอาทิตย์ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรเอกชัยเป็นคริสตจักรแรกที่มารับใช้ตอนปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปีที่4ก็มารับใช้ที่นี่แล้วก็ อยู่ยาว12ปีนะคะ ก็เป็นคริสตจักรแรกแล้วก็คริสตจักรเดียว ในการรับใช้นะคะก็มีความผูกพันกับพี่น้องทุกคนจริงๆนะคะก็ คุณแม่นะคะก็แซวตลอดว่า เธออยู่กับพี่น้องที่นี่นานกว่าอยู่กับครอบครัวอีกนะคะเพราะว่า12 ปีอยู่บ้านก็ หลังจากเรียนจบก็มาเรียนพระคริสตธรรมใช่ไหมคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ เพื่อนๆหลายคนเปลี่ยนที่รับใช้กัน3 รอบแล้วนะคะแต่เราก็ยังครั้งเดียวเพราะว่าพี่น้องที่นี่น่ารัก แล้วก็ มัคคนายกก็เป็นกันเอง เวลาทำงานกับคริสตจักรที่นี่นะคะต้องบอกว่า ตั้งแต่น้องๆที่เป็นเด็กๆอนุชนเมื่อกี้คิดว่าจะไม่ร้องพอเห็นน้องก้องนะคะน้องก้อง พูดนี่ก็คือแบบน้ำตาแตกเลยเพราะว่าจำได้น้องก้องจะเป็น ตอนเล็กๆเนี่ย โอ้จะไม่อยู่นิ่งเลยคุณครูต้องไป ตามหาตัวตลอดนะคะ ห้องน้ำบ้างห้องครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ เรายังเจอกันอีกหลายอาทิตย์นะคะพี่น้อง ด้วยความที่ มีภาระใจถึงแม้ว่าเดือนที่แล้วจะลาออกแล้วแต่ว่าส่วนตัวก็อยากจะ รับใช้เสาร์อาทิตย์กับ พี่น้อง จนถึงวันที่แต่งงานแล้วก็หลังแต่งงานถ้ายังไม่ได้ ไปอยู่กับ อยู่ต่างประเทศก็ยังจะรับใช้ที่นี่อยู่ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนอธิษฐานเพื่อ ส้มมาตอนอายุ17มารับใช้แล้วก็จบมาก็20นิดๆวันนั้นจำได้นะคะมีความกังวลเลยว่า จะดูแลครูระวีที่ อายุเท่าคุณพ่อคุณแม่เราได้ยังไง <laughs> ก็40กว่า50อะไรอย่างเงี้ย แต่เฮียฮุยที่เป็นประธานเข้ามาครั้งแรกนะคะเฮียฮุยเป็นประธานมัคคนายกนะคะวันนี้วันสุดท้ายก็เป็นเฮียฮุยอยู่ เฮียฮุยหนุนใจว่า ถ้าพระเจ้าใช้ทุกอย่างเป็นไปได้ ก็จำคำนั้นตลอดแล้วก็ วันนี้ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพระเจ้าที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะมีพี่ปานี ก็มีอะไรคุยกันตลอดได้เหมือนพี่สาวครูระวีก็หนุนใจ อาจารย์นิเวศก็ ดีนะคะไม่เคย จะกดดันอะไรเหมือน เพื่อนๆหลายคริสตจักรที่รับใช้อะไรเงี้ย นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ก็ เชื่อว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะคะ ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะได้เจอกันอย่างแน่นอนมีโอกาสก็จะมาคริสตจักรเอกชัยตลอด นะคะมาร่วมนมัสการ แล้วก็ จะคงอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนนะคะอธิษฐานเผื่อ เด็กๆละวีเด็กๆอนุชนที่จะโตขึ้นเป็นอนาคตของคริสตจักรนะคะก็ ฝากพี่น้องในการอธิษฐานเผื่อตัวส้มแล้วก็ทอมด้วย ในการสร้างครอบครัวเชื่อว่าคำอธิษฐานของพี่น้องก็จะเป็น สิ่งที่สำคัญในการเริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ สุดท้ายไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าพระเจ้าของเราที่นำให้เรามาเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เจอพี่น้องที่นี่นะคะแล้วก็ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้รับใช้ที่นี่นะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะที่เราได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันหนุนใจซึ่งกันและกันขอพระเจ้าอวยพรนะคะก็เดี๋ยวหลังจากอาทิตย์นี้ก็ยังจะอยู่อีกหลายอาทิตย์นะคะพี่น้อง <laughs> นะคะ ก็ไม่ต้องเศร้านะคะเรายังเจอกันอีกหลายเดือนนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
นะคะก็ต่อไปนะคะก็คนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์ส้มกับทอมยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสุดท้ายนะคะก็จะเชิญศิษยาภิบาลของเรานะคะอาจารย์นิเวศนะคะเป็นผู้ที่จะ พูดเล็กน้อยแล้วก็จะอธิษฐานเผื่อกันที่เราจะไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่นะก็เชิญทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้เชิญอาจารย์นิเวศเลยค่ะ
ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้ได้ยืนตรงนี้ได้ยืนข้างๆได้ อยากหนุนใจด้วยพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่3นะครับบอกอย่างนี้บอกว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระเกิดและวาระตาย มีวาระปลูกและวาระสิ่งที่ ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่าและวาระรักษาให้หายมีวาระรื้อทลายลงและวาระก่อสร้างขึ้นมีวาระร้องไห้และวาระหัวเราะมีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้งและวาระเก็บรวบรวมหินมีวาระสวมกอดและวาระงดเว้นการสวมกอดมีวาระแสวงหาและวาระทำหาย วาระเก็บรักษาไว้และวาระโยนทิ้งไปมีวาระฉีกขาดและวาระเย็บวาระนิ่งเงียบ และวาระพูดมีวาระรักและวาระเกียรติวาระสงครามและวาระสันติ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าที่มนุษย์จะเปรมปรีในการงานของตนด้วยว่านั่นเป็นส่วนของเขา ใครจะนำเขาให้เห็นว่าอะไรจะมาภายหลังเขา นะครับก็อยากจะหนุนใจทั้งสองคน ยังจำได้นะครับ เมื่อตอนที่ติดต่อส้มมารับใช้เมื่อ10 กว่าปีก่อนตอนนั้นส้มยังอยู่ที่ภาคใต้นะครับผมก็พิมพ์แชทไปในสมัยนั้นที่ชวนส้มมาในการรับใช้พระเจ้านะครับเพราะว่ามองว่าใน ตอนนั้นยังเป็นเด็กผู้หญิงนะยังมาอยู่ในท่ามกลางพวกเราก็ยังเป็นน้องๆนักศึกษาที่เป็นเด็กๆเท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือศักยภาพ นะครับเห็นเขามีศักยภาพในการรับใช้พระเจ้าในช่วงของการที่มารับใช้อยู่กับเราฝึกงานนะครับก็มีความคล่องแคล่วมีความฉลาดเฉลียวและที่สำคัญคือมีความน่ารักนะครับการอยู่กับพี่น้อง ได้ในการมาช่วงที่มาทำงานและโดยเฉพาะเมื่อดูแลเด็กๆนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อมายกได้คุยกันว่าอยากจะเพิ่มเติมผู้รับใช้ในเวลานั้นก็คิดถึงส้มแล้วก็เชิญส้มมาส้มก็ อธิษฐานและมาร่วมรับใช้กับเราอย่างยาวนานตลอดการอยู่ที่นี่นะครับผมก็จะเรียกเขา เสมอๆก็คือสาวน้อยมหัศจรรย์ เธอผู้ทำได้ทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะเมื่ออยู่กับปราณีนะรวมไปถึงทุกวันนี้นะครับขณะที่เธอลาออกแล้วเมื่อวานนี้เธอก็ยังต้องมานั่งทำความสะอาดโบสถ์ให้เราอยู่เลยนะครับทุกอย่างทุกชั้นก็ยังนั่งทำความสะอาดจริงๆนั่นคือพระคุณของพระเจ้าที่ทรงให้ส้มมาอยู่ท่ามกลางพวกเราเป็นพระพรเป็นคำหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันและยิ่งไปกว่านั้นพระคุณของพระเจ้าคือถ้าส้มไม่ได้มาอยู่เอกชัยส้มก็ไม่ได้มาเจอทอม นะเพราะการที่ทั้งสองได้ มาทอมก็มาเมื่อ5ปีได้แล้วเนาะประมาณ5ปีนะครับตอนนั้นทอมก็บอกว่าติดต่อมาอาจารย์นิเวศอยากจะมาฝึกงานที่คริสตจักรเอกชัยสงสัยต้องถามกลับไปว่าไปแอบเจอกันก่อนหน้านั้นหรือเปล่า <laughs> นะครับก็ยินดีนะครับทอมก็มีโอกาสเข้ามาร่วมในการรับใช้2ครั้งนะครับประมาณ2ปีที่เข้ามาสู่การรับใช้แล้วเขาทั้งสองก็ได้เริ่มรู้จักการจัดเตรียมของพระเจ้าก็ทรงเริ่มขึ้นในชีวิตของเขาทั้งสองคนก็เห็นไหมครับว่าทุกสิ่งมีเวลาและวาระโดยเฉพาะเวลาวาระนั้นที่มาจากพระเจ้านั่นจะเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมแน่นอนครับต่อจากนี้ไปทั้งสองคนจะต้องมีวาระของการแต่งงานที่อยู่ด้วยกันและทั้งสองคนก็จะมีวาระของการ จะขยุ้มหัวกันในบางเวลาหรือวาระที่จะปลอบโยนหนุนใจซึ่งกันและกันเป็นเวลาวาระที่ดีนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าในอีกไม่นานก็จะมีวาระของการอุ้มไอ้ตัวเล็กมาให้พวกเราได้ชื่นชมด้วยกันนะครับเพราะนั้นก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งในเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะใช้เวลานี้ในการอธิษฐานเผื่อเขาทั้งสองในการดำเนินชีวิตในการที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางในวันข้างหน้าแน่นอนครับครอบครัวเริ่มต้นด้วยสวยงามเราอาจจะดูมีความสุขแต่จริงๆหลายๆครั้งครอบครัวก็มาพร้อมกับอุปสรรคมาพร้อมกับปัญหาและมาพร้อมกับสิ่งต่างๆอีกมากมายแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะผ่านไปได้ด้วยความรักซึ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต คือสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้ โดยเฉพาะเมื่อพระองค์ทรงประทานบุคคลผู้หนึ่ง ครอบครัวหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเรา เข้ามามีส่วนในการดำเนินชีวิตรับใช้ พระบิดาเจ้าบางครั้งเราอาจจะมีความขัดแย้งบ้างเราอาจจะมีความไม่เข้าใจบ้างเราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับจูนกันบ้างแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่ออยู่ในพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ได้กลายเป็นสิ่งดี เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ10 กว่าปีที่ส้มได้มาอยู่ในการรับใช้ที่คริสตจักรเอกชัยนี้เราประจักษ์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเขาและพระองค์ทรงใช้เขาจริงจังและเขาก็ได้รับใช้พระองค์อย่างมั่นคงหนักแน่นพระบิดาเจ้าในเวลานี้ก็เป็นเวลาที่สมควรที่เขา ได้ตัดสินใจในการที่จะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสร่วมกับทอมที่จะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวในอนาคตพระบิดาเจ้าฝากเขาทั้งสองอยู่ในพระทรงฤทธิ์ของพระเจ้าจะเตรียมหนทางที่ดีเยี่ยมให้กับเขาทั้งสองทรงนำเขาในการรับใช้เขาจะเป็นพยานของพระองค์ผู้ออกไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อเขาทั้งสองไปอยู่ที่เยอรมนีเขาก็จะนำความรักของพี่น้องที่จากเอกชัยไปถึงที่นั่นและเมื่อเขาอยู่ที่นั่นเขาจะนำความรักของพี่น้องจากที่เยอรมันมาถึงที่คริสตจักรเอกชัยด้วยในอนาคตขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ในช่วงของเวลาการเตรียมงานจากนี้ไปอีกประมาณเพียงเดือนกว่าๆที่จะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสำเร็จลงด้วยดีและเป็นที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคริสตจักรเอกชัยเพราะนี่คือความสวยงาม จึงขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับก็ในนามของคริสตจักรเอกชัยนะครับก็มีหนังสือนะครับชื่อว่าการแพทย์บูรณาการเนื่องจากว่าเดี๋ยวทั้งคู่ก็จะไปอยู่ทางเยอรมันหนังสือเล่มนี้ก็จะมีพูดถึงแพทย์แผนไทยแล้วก็โรคต่างๆนะครับที่เราจะสามารถรักษาแล้วสามารถจะดูแลสุขภาพได้ด้วยนะครับเพราะถ้าไปเดินทางไกลก็อาจจะเยอะแยะของแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็เลยมอบอันนี้ให้ในนามของคริสตจักรขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
โอเคนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ